บนโซเชียลแชร์แนะนำว่ามีอาหารเพิ่มปริมาณอสุจิ เช่นน้ำชัวร์เหรอ เรื่องนี้ถ้าจริงก็น่าสนใจและควรรีบบอกกันครับ แต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมท ตรวจสอบกับสูตินรีแพทย์ครับ อาหารเพิ่มปริมาณอสุจิ จริงไหมครับ
ส่วนใหญ่ก็จริง
น้ำช่วยในการผลิตอสุจิ
จริงในส่วนประกอบของน้ำมีความสำคัญ 80-85% ของน้ำอสุจิ
ดังนั้นสรุปแล้วอาหารเพิ่มปริมาณอสุจิแบบที่เขาแชร์กันนี้เป็นยังไงครับ
ส่วนใหญ่จริงสามารถแชร์ต่อได้
การเลือกรับประทานอาหารที่ดีและมีประโยชน์ถือเป็นส่วนสำคัญที่จะทำให้ร่างกายแข็งแรงนะครับ พบกับชัวร์ก่อนแชร์ Membership พื้นที่ใหม่ที่ให้คุณเรียนรู้ ตรวจสอบ ถามตอบ สนับสนุนและใกล้ชิดกันมากขึ้น พบกันที่ YouTube ชัวร์ก่อนแชร์นะครับ ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์